ย่างไปย่างมากก็เป็นสีเมื่อยๆเป็นสีวิ่งวิ่งเป็นสีอยากกินส้ม มา มานั่งกินส้มส้ม พกส้มมาด้วยค่ะวันนี้สาวผู้ไทยพกเสบียงค่ะ อันนี้น้ำดื่ม ตั้งไว้นี้จะได้เย็นๆเราเอาใส่น้ำไว้จ้ะ เวลาเราอยู่ มันไม่มีตู้เย็นใช่ไหมคะมันร้อน เวลาเรานั่งดื่มอะไรที่อยู่ใกล้ๆน้ำนี้เราสามารถเอาขวดน้ำเนี่ย จุ่มไว้ในน้ำได้มันก็จะเย็นชื่นฉ่ำ เหมือนกันจ้ะ ถึงแม้จะไม่เย็นเท่ากับ น้ำในตู้เย็นแต่มันก็ ยังมีการ เย็นจ้าคอยพกอย่างมาน้ำเนี่ย คอยอยากกินส้มๆน้ำพริกปลาหวาน น้ำพริกกะปิน้ำปลาหวาน กับหมักย่อมฝรั่งหรือว่าลูกพลัมจ้าเอามาน้ำเด้อมันนี่เอาวางไว้นี่ วางไว้นั่นก่อน อืม นี่จ้า เราเราพกแบบนี้มาได้แล้วก็เราก็ เราไม่ได้ทิ้ง กระดูกหรืออะไรเงี้ยในป่าในอะไรเงี้ยเราไม่ทิ้งกระดูกมีแต่อาหารที่มันละลายได้แบบธรรมชาติไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบ กระดูกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะทิ้งเวลาถ้าอยู่ในน้ำไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันจะไหลไปกับน้ำแล้วมันก็จะละลาย เราก็เอามาทานได้ในน้ำอย่างเงี้ยไม่เป็นไรจ้า เพราะเรา ไม่ได้ทานอ่าสิ่งที่ใหญ่ๆที่มัน อ่าเวลาสัตว์เขาทานเขากินอะไรเงี้ยมันก็จะอันตรายต่อสัตว์ใช่ไหมคะสาวผู้ไทยก็ไม่ค่อยพกมาหรอกค่ะ ถ้าพกมาเราก็พกมาแต่อาหารที่ง่ายๆย่อยง่ายๆสลายง่ายๆที่กินในน้ำแบบนี้ นั่งกินในน้ำแบบนี้แล้วก็ให้เขาไหลไปตามน้ำเลย แต่อันนี้ ไม่ทันให้อ่ะ อันนี้มักยมเอ้ย มะยมฝรั่งจ้ะ นี่มักยมฝรั่งอีหลีเด้อจัน นี่มะยมฝรั่ง มะยมฝรั่งมะยมฝรั่ง แก้กระหายได้ดีจ้ะ มันจังสวงวะสวงวะเนาะ ย่างไปย่างมากก็อยากกินเปรี้ยวๆส้มๆถ้าอากาศร้อนๆจะเป็นอย่างนี้ เราอยากกินเปรี้ยวๆ เพราะว่ามันทำให้เราอ่าหายกระหายน้ำแล้วก็กินแล้วก็ชื่นใจกินของเปรี้ยวและอีกอย่างหนึ่ง สาวผู้ไทยชอบกินของเปรี้ยวเพราะ แต่มันก็มีอ่า วิตามินสูงนะ แต่สาวผู้ไทยชอบทานเพราะว่าอะไรช่วงนี้ผลไม้ ป่าฟรีเก็บได้เยอะแล้วออกเปรี้ยวๆหวานๆ มันทำให้เราอ่ะท้องของเราอ่ะ มันระบายง่าย อ่าไม่ต้องพึ่งอ่า ไม่ต้องพึ่งอ่าสิ่งต่างๆเราพึ่งในการกินรับประทานของเรานี้ก็ได้จ้าสาวผู้ไทยจะชอบ ทานผลไม้มันดีต่อระบบ ระบบขับถ่ายของเรา สาวผู้ไทยชอบทาน และอีกอย่างหนึ่งเป็นคนชอบทานของเปรี้ยวตั้งแต่เล็กๆแล้ว <laughs> อืม อร่อย รุ่นพี่หลายๆคน พาเรียกมะยมฝรั่ง มันรสเปรี้ยวเหมือนกัน เมื่อวานไปเก็บมาได้ตั้ง กระปุกใหญ่เลย ได้ตั้งสองกิโลกว่านึงมั้ง สาวไทยคิดว่า และกำลังจะสุก ไปเก็บอีกเมืองนึงจ้ะอยู่เมืองกับยุ่งบีไม่มีหรอกค่ะ เราไปเก็บอีกเมืองนึง เยอะมาก วันสองวันเดี๋ยวเขาก็สุกหล่นเต็มพื้นเต็ม แล้วเขาเวลาเราไปเก็บ เราเก็บมาแล้วมันก็ มันอยู่ได้นาน อยู่ได้เป็นหลายอาทิตย์น่ะ ผลไม้ชนิดนี้อ่ะ เวลาสุกคาต้นหวานหวาน สาวผู้ไทยจะกินทั้งหน่วยมันเลยนะ ข้างในมันจะมีเม็ด สาวผู้ไทยกลืนเลย เคี้ยวแล้วก็กลืน อย่าเลียนแบบนะคะถ้าใครทานไม่ได้ก็อย่าทาน เอาเมล็ดเขาออก อร่อยมากทานกับน้ำพริกกะปิ ข้าวกำ แซ่บ อืม บรรยากาศสุดยอด เมื่อยเนาะ เก่งมากเลยนะคะคนที่เก็บเห็ดขายอ่ะ เดินขึ้นไปบนภูเขาสูงๆคุณนะโอ้ยกว่าสิได้เห็ดแล้วก็เดินลงมา มันไม่ใช่ง่ายนะ ปกติจะเห็ดเยอะเนี่ย เห็ดเยอะแถวริมริมน้ำเงี้ยปีนี้ไม่เห็นอะ หรือว่ามันยังไม่ออก มันยังไม่ออกแหละคิดว่ามันรอฝน ฝนตกเขาชื้นชื้นเนี่ยโอ้ย ชุ่มฉ่ำเนี่ย นั่งอยู่นี่ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย ปกติจะมีปลาแซลมอนอย่างเงี้ยมามันไม่เห็นปลา <laughs> น้ำใสอย่างเงี้ยน่าจะเห็นปลาไม่มีอ่ะ ปูก็ไม่มีนะคะ ปูก็ไปอยู่ทะเล แถวนี้ไม่มีหรอก สังเกตดูเวลาเนี่ยน้ำมันใสมาก ถ้ามันมีปูก็จะเห็นเขาเดินใช่ไหมอันนี้มันไม่มี ส่วนมากปูจะไปอยู่ในทะเล แต่ปีนี้ไม่พาตกปูหรอกค่ะ เพราะว่าตัวเองกินไม่ได้ ตกปูกินไม่ได้ <laughs> กินแล้วก็ท้องไม่ดี ไม่เป็นไม่รู้ ธาตุตัวเองไม่ถูกกับปู ปูตัวเล็กๆ ปูทะเลอะไรก็ช่าง กินทีไรท้องเสียทุกที อาหารซีฟู้ดที่เป็นปูนะ อืม อร่อย อือหือ อันนี้มันเป็นของเปรี้ยวค่ะ อาหารเปรี้ยว อาหารทานเล่น อาหารออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ ไม่ใช่อาหารหลักค่ะ เขาเรียกอาหารกินเล่น อาหารเรียกน้ำย่อย คุณชายว่าจะเดินตามมายังไม่มาเลย อืม อืม สถานที่เที่ยวเยอะ เมืองบึงไก่ยุงบี มีน้ำตกที่สวยงาม อยู่ในใจกลางเมืองมึงกะ และคนชอบไปนั่งปิกนิก รับประทานอาหารเล่นน้ำกัน ตรงนี้ก็เป็นลำธาร ที่น้ำไหลตลอดไม่มีแห้งนะ ตั้งแต่สาวผู้ไทยมาอยู่ไม่เคยเห็นแห้ง จะไหลตลอด แต่ช่วงหน้า หน้าหิมะก็จะน้ำเยอะหน่อย น้ำก็จะไหลตลอด เย็นชุ่มฉ่ำ บางปีก็เห็ดเยอะ บางปีก็เห็ดน้อย สาวผู้ไทยไม่ค่อยไปไหนไกลนะคะ อ้อมแอมอยู่แถวนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเก็บเห็ดนะไม่ค่อยไปไหนไกล แต่ถ้าไปไหนไกลก็ ต้องไปกับคุณชาย ต้องมีบอดี้การ์ด ถ้าไปไกลๆ ถ้าอยู่ใกล้บ้านไม่เป็นไร อืมอร่อย กินไปกินมาจะหมดแล้วค่ะเนี่ย แซ่บ น้ำปลาหวานทำเอง น้ำปลาหวานกะปิทำเอง นัวนัว หอมทั่วลำธาร หอมถั่วปลา การเดินทางของ ชีวิต สาวผู้ไทยจะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ Real life real style เป็นคน เรียบๆง่ายๆ ไปไหนก็ไป แล้วเป็นคน ไม่ค่อยพิถีพิถันในการแต่งหน้าแต่งตา <laughs> ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ตั้งแต่มา อยู่ยุโรปเนี่ย โซนยุโรปเนี่ย จะไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งตา อืม ทาครีมกันแดดแล้วก็ไปเลย เป็นประมาณนี้ค่ะ นิสัย <laughs> ไปไหนไปกัน เป็นคนชอบเดินทาง ขอให้มีโอกาส ช่วงนี้ก็ยังมีบัตรรถเมล์ คุณชายซื้อให้ สามเดือนบัตรลดราคา ยังใช้ไม่หมดเลยค่ะเนี่ย จะหาทางป่วง ถ่ายคลิป สวยๆก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย ออมแอมอยู่แถวนี้ค่ะ <laughs> ต้องรีบใช้ เหลือเวลาแค่ไม่ถึงเดือนเลย เดี๋ยวก็หมดอายุของบัตรแล้ว มันจะเป็นบัตรอ่า สวัสดิการ ลดราคาช่วง มิดซัมเมอร์ ของ สวัสดิการการคมนาคมทางรถไฟรถ เดินรถ ให้ประชาชนได้ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ หมดแล้ว ตามที่ต่างๆ ดีนักแล่ อืม หมดแล้ว แต่น้ำปลาหวานยังไม่หมด ยกโป แถมก้อย แซ่บ สาวผู้ไทย กินน้ำก่อนค่ะ ค่อยจะลงคลิปละ นี่เย็นเห็นไหม เวลาเราแช่น้ำไว้เนี่ย มันจะเย็น อุ้ยนั่งชิวๆแล้วก็จะเป็นอะไรที่อยากร้องเพลง เป็นผู้เป็นเมียพันแล้วเมิดสีเป็นเมียไผอีก เฮดัว เรานะคะจุ๊บจุ๊บทุกคน